Honda Beat สกูตเตอร์จิ๋วหัวใจนักแข่ง ปี หนึ่งเก้าแปดสาม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ย้อนเวลากลับไปดูรถสกูตเตอร์คันเล็ก ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรซิ่ง และล้ำยุคสุดๆ ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถ้ามันเกิดทันในยุคนี้แล้วก็ วงการสองล้อมีสะเทือนแน่นอน เรากำลังพูดถึงตำนานที่มีชื่อว่า Honda Beat ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ปี หนึ่งเก้าแปดสาม เนี่ย Honda คิดอะไรที่มันไปไกลมาก ในยุคที่สกูตเตอร์ ห้าสิบ ซีซี ทั่วไป ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศธรรมดาธรรมดา แต่ Beat คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ใช่แล้วครับเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดครับ มันคือสกูตเตอร์ ห้าสิบ ซีซี รุ่นแรกของโลกที่ใส่หม้อน้ำมาให้เลยครับ แค่จุดนี้ก็รู้เลยว่า Honda ไม่ได้ทำสกูตเตอร์บ้านๆ แต่ทำสปอร์ตสกูตเตอร์ตัวจริงเสียงจริงเลยครับเพื่อนๆ และที่ทำให้มันเป็นตำนานจริงๆก็คือ อาวุธลับที่มีชื่อว่า V_TACS ใครจะไปเชื่อว่ารถคันนี้จะมีระบบปรับแรงบิดได้ หลักการทำงานของ V_TACS เนี่ย มันเหมือนมีปุ่มกด boost พลังงานซ่อนอยู่ คือถ้าเราเหยียบแป้นที่เท้าซ้ายปุ๊บ ระบบมันจะเปิดช่องทางไอเสียอีกช่อง ทำให้แรงม้าถูกปลดปล่อยออกมาเต็มที่ที่รอบสูง ส่งผลให้เจ้า Beat คันจิ๋วคันนี้ มีพละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดจุดสอง แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าบ้าคลั่งมากสำหรับรถ ห้าสิบ ซีซี ในยุคนั้น นอกจากแรงม้าแล้ว หน้าตาก็ไม่ยอมใครครับ ดีไซน์ภายนอกนี่ ถอดแบบมาจากกระแส Laser Replica ในยุค แปดสิบ ชัดๆ ไฟหน้าก็เป็นแบบดวงฮาโลเจน สอง ดวงเหลี่ยมๆ ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกในรถ ห้าสิบ ซีซี เลยครับ ท่อไอเสียก็เป็นทรงคล้ายท่อพักสนาม Camber Style ที่ดูซิ่งสุดๆ ช่วงล่างหน้าก็มาพร้อมโช้คแบบ telescopic พร้อมเบรกกันโคลง stabilizer ครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆ สรุปง่ายๆคือ Honda Beat คันนี้เนี่ย คือการรวมเอาสุดยอดเทคโนโลยี และหัวใจนักแข่งของ Honda เข้าไปอยู่ในรถ ห้าสิบ ซีซี คันเดียว มันคือหลักฐานว่าความสนุกและความซิ่งไม่ได้จำกัดอยู่ในแค่รถใหญ่เสมอไป แล้วเพื่อนๆเลยครับ คิดยังไงกับเจ้า Honda Beat คันนี้ ถ้ามีโอกาสอยากได้มาจอดที่บ้านสักคันไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ ผมอัพพัฒนัน ขอตัวลาไปก่อน